ค่ะ
ถ้าเอ่อคุณเอาอย่างนี้คุณไม่ต้องพูดอะไร แต่ผมจะมีสัญญาณให้คุณนะครับเอาอย่างนี้ถ้าเกิดคุณอยู่ประเทศลาวกดหนึ่งเขมรบอกว่าสองหรือกัมพูชา
โอ้
หรือว่าพม่าบอกบอกเลขสาม
ค่ะ
บอกผมหน่อยฮะ ผมจะหาทางไปช่วยคุณไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆ หนึ่งสองหรือสามครับ สองแน่ๆเลย
สองคืออะไรนะคะขอหัวขอหัวท้ายหน่อยค่ะ
สองคือกัมพูชาครับ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะสอง
แล้วแต่คุณจะคิดค่ะคุณคิดว่าอยู่ที่ไหนนะคะ สองและสาม
ไม่ผมต้องถามว่าคุณเนี่ยอยากให้ผมช่วยหรือเปล่าหรือคุณต้องการที่จะสร้างเวรสร้างกรรมหลอกลวงคนไปอย่างนี้แหละ ถ้าคุณบอกให้ผมช่วยผมก็จะหาวิ
ไม่มีใครอยากสร้าง กรรมหรอกค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ค่ะอันนี้ช่วยคุณคะปกติแล้วอะค่ะถ้าหากคุณเป็นเจ้าของที่เนี่ยค่ะ
อืม
แล้วคุณทำผิดกฎหมายเงี้ยค่ะคุณจะต้องมีบุคคลที่อยู่ข้างบนที่จะคอยช่วยทุกอย่างถูกต้องไหมคะ
ใช่
ค่ะแล้วซึ่งคนอื่นก็จะไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ได้
มันก็ไม่จริงอะครับเพราะว่าจริงๆทางตำรวจเราตอนนี้ก็ประสานความร่วมมือไปยังต่างประเทศแล้วทำการช่วยเหลือมาก็หลายคนแล้วนะ ยกเว้นแต่ว่าคุณเนี่ย
นะคะจากสถานทูต อ่าอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่าอ่ามีคนที่พยายามทำแบบนี้หลายรอบแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ
ก็คนนั้นไม่ใช่ผมไง คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้หรือคุณจะยอมให้สถานการณ์มันเป็นไปอย่างนี้ต่อไป แล้วคุณไม่ห่วงคนทางบ้านคุณบ้างเลยเหรอครับ กับการที่คุณใช้ชีวิตแบบนี้ คืออันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมจริงจังแต่เพียงแต่ว่าโดยปกติคนที่โทรมาในลักษณะแบบนี้
บอกหมดแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะทราบค่ะ
หลายต่อหลายครั้งพอรู้ว่าเป็นผมเขาก็วางสายดังนั้นจึงไม่มีโอกาสได้คุย การที่คุณได้คุยกับผมเนี่ยมันอาจจะเป็นโชคดีของคุณและผมก็เปิดโอกาสเต็มที่ที่จะพยายามให้คุณให้ข้อมูล ซึ่งถ้าข้อมูลของคุณเนี่ยเป็นประโยชน์
ชื่ออะไรคะ
ฮะอะไรนะครับ
คุณชื่ออะไรทำงานอยู่หน่วยงานไหนคะพอจะแจ้งให้ทราบได้ไหมคะ
ชื่อนามสกุลผมเนี่ยผมบอก
จะเชื่อมั่นได้เช่นกันนะคะ
ชื่อนามสกุลจริงๆของผมไปตั้งแต่แรกแล้วครับ แล้วผมก็ไม่กลัวด้วยว่าใครจะเอาชื่อผมไปทำอะไร เพราะผมก็เป็นตำรวจจริงๆ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าชื่อนามสกุลไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้ว
ทำได้สิฮะข้อมูลส่วนบุคคลทำไมจะทำไม่ได้คุณยังมีวิธีการในการโทรหาผมเลยแต่ผมก็ไม่กลัวไงเพราะผมทำแต่สิ่งถูกกฎหมาย
ค่ะ อันนั้นใช่ค่ะวิธีการวิธีการโทรหาก็จริงค่ะแต่ว่าชื่อนามสกุลไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆคอมพิวเตอร์ก็มีหน้าที่แค่โทรแล้วก็ค่ะเป็นแค่คนกลางของชื่อคุณเฉยๆค่ะ
อ่ะอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ ไม่ก็นั่นไงคือคือตอนนี้ผมกำลังวิเคราะห์อยู่ว่าคุณเนี่ย อยากจะให้ผมช่วยจริงๆหรือว่า คุณไม่ต้องการให้ผมช่วยซึ่งถ้าคุณไม่ต้องการให้ผมช่วยผมก็คงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องเอ่อไป ดิ้นรนเพื่อจะช่วยเหลือคุณไงทั้งที่ผมอยากช่วยนะมันเป็นหน้าที่เลยแล้วจริงๆเป็นนโยบายของรัฐบาลในการที่จะช่วยเหลือคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ในเมื่อคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นเหยื่อแต่คุณไม่ช่วยตัวเองแล้วถามว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐจะช่วยคุณได้ยังไงล่ะครับ อืมผมถามคุณแค่เนี้ย คุณนะอยากกลับประเทศไทยไหมคุณอยากจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐไปช่วยคุณไหมคุณจะให้ความร่วมมือกับเราได้ไหมนี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นหลักที่ผมอยากจะสื่อสารกับคุณนะ เพราะคุณกับผมเนี่ยคือคนไม่รู้จักกันครับวันนี้เนี่ย ผมก็ทำอะไรช่วยคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่ บอกหรือแจ้งเบาะแสหรือให้ข้อมูล ทั้งที่ผมจะอยากช่วยคุณแค่ไหนแต่
ปกติแล้ว ปกติแล้วตามหลักเราทุกคนก็อยากอ่ากลับไปแรกโซนนะคะ แต่ว่าที่ณ ที่อยู่ตรงนี้ถ้าเกิดทางสถานที่ที่เราทำงานเปิดคลิปเสียงตรงนี้อาจจะมีผลกระทบได้หรือไม่อาจจะไม่ติดต่อคุณเลยก็ได้ค่ะ
ก็นี่ไง นี่ไงคือผมอยากจะเนี่ยหรือคุณบอกชื่อ
เพราะว่าเขา
ที่อยู่อะไรที่เป็นญาติคุณที่อยู่ในประเทศไทยคือไม่รู้นะคุณจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้แต่มันอาจจะเป็นช่องทางเดียวที่ผมจะช่วยคุณได้ ผมบอกเลยผมสัญญาว่าผมอยากช่วยคุณไม่ใช่ว่าผมอยากจะจับกุมคุณเพราะคุณไม่ใช่อ่าเป็นหัวหน้าแก๊งคุณเป็นแค่เหยื่อที่ถูก มิจฉาชีพหลอกไปทำงาน ดังนั้นเนี่ยผมถึงอยากช่วยไง เพราะผมเนี่ยติดตามข่าวเรื่องนี้มาตลอด อืมผมสงสารคุณนะแต่ ผมก็เข้าใจว่าเนี่ยมันก็มีการบันทึกเสียง ทั้งผมทั้งคุณอยู่ อืม แต่ผมก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงอ่ะ แล้วผมก็ไม่กลัวด้วยไม่ว่ามันจะเป็นมาเฟียเป็น มิจฉาชีพเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรถ้ามันคิดจะทำเรื่องผิดกฎหมายแบบนี้ ผมเปิดหน้าเปิดตัวตนให้มันมาหาผมได้เลยถ้ามันกล้านะ ไอ้พวกบรรดา มิจฉาชีพที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ผมจะไม่ไม่เกรงกลัวใครทั้งสิ้นผมถือว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นการหลอกลวงคนในประเทศไทยผมยอมไม่ได้
ค่ะ
แล้วผมอยากช่วยคุณ ผมรู้ว่าคุณน่ะคือเหยื่อ คือผู้รับผลจากการกระทำของไอ้พวกนี้ไง มันก็หลอกลวงไปทั่วบอกทำงานผ่านเน็ต ให้ดูแลลูกค้าอะไรต่างๆท้ายที่สุดก็พาคุณไปแล้วก็ กักขัง แล้วก็ให้ทำงานในสิ่งที่คุณก็ไม่ได้อยากทำ ผมเข้าใจคุณนะอ่ะ ไม่เป็นไรแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะช่วยยังไงกับคุณดีแต่ผมเชื่อว่าคุณเนี่ยโทรมาเบอร์นี้แสดงว่าคุณก็น่าจะสามารถบันทึกเบอร์นี้ไว้ได้ ถูกไหมครับอันนี้ผมให้แนวทางนะ คุณลองหาวิธีการในการติดต่อผมอีกครั้งหนึ่งด้วยวิธีการส่วนตัวหรืออะไรก็ตาม ได้ไหมครับ หรือจะส่งข้อมูล อะไรที่เป็นประโยชน์ในการที่ผมจะสามารถติดต่อสถานทูต หรือติดต่อใครก็ได้ในการที่จะช่วยเหลือคุณ อันเนี้ยจะเป็นทางรอดของคุณเลยนะเอาเบอร์อันนี้เก็บไว้ นะครับซึ่งผมก็ไม่กลัวอีกเช่นกันว่าเบอร์นี้มันจะแพร่งพรายไปยังกลุ่มมิจฉาชีพเพราะผมบอกตรงว่าวันๆก็โทรมาหาผมไม่รู้เท่าไหร่ แล้วผมก็แสดงเจตนาชัดเจนทุกคนว่าถ้าผมมีโอกาสได้คุยเนี่ย ผมก็จะคุยกับเขาว่าเรามาช่วยกัน ทำให้พวกคุณเนี่ยรอดพ้นจากแก๊งอาชญากรรมพวกนี้เถอะ พาพวกคุณกลับบ้านมาเถอะ นะครับ นะก่อน
ค่ะ
ก่อนก่อนวางคุณไอ้นี่เบอร์เอาไว้แล้วมีโอกาสคุณรีบติดต่อมา ผม
โอเค
สัญญาว่าจะคุ้มครองความปลอดภัยของคุณ
โอเคค่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
ได้ครับโอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ